สิพาพี่น้องมาดักหนูครับผมด้วย บ่วงลวดเฮาครับ บ่วงลวดเฮากับประมาณเบอร์สิบสี่ครับผมพี่น้อง กะลองเบิ่งครับพี่น้องประมาณสิบหลังครับผม หมายเฮาก็คืออยู่ข้างสระน้ำครับผม ประมาณนี้เนาะครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแลงแล้วนะครับผมพี่น้อง เขา เจ้าเขาเนี่ยเฮามันก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องผม อู้ บรรยากาศก็งามครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งควยหนูครับผม นี่ครับ มีห้อยมาขวดกินครับพี่น้อง นี่ครับผม มีทางมันออกอยู่ครับผม ออกใหม่ๆครับ เปลี่ยนเลยครับผม ครับอาจจะลงมาทางใต้ น่าจะลงมาทางใต้นี่ครับผม นี่ครับเป็นทาง ทางลงครับผม นี่ครับทางเทิงก็สิเป็น สระน้ำด้วยพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นสระน้ำครับเป็นป่าหญ้า หญ้าคาครับ ประมาณนี้ครับผม สระน้ำ หนูก็มาอยู่น้ำสระน้ำครับผม ทางใต้ก็ พุ่นพี่น้อง ทางใต้ครับทางใต้น้ำท่วม เพราะน้ำมันท่วมแล้วหนูก็อาจจะขึ้นมา ครับผม ขึ้นมาอยู่น้ำเขื่อนเนาะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยว ผมใส่บ่วงก่อนครับผม ใส่บ่วงไว้ก็ ก็สิมายามเบิ่งว่าสิถือบ่เนาะครับ นี่ครับผมพี่น้อง ทางมันออกมาครับ ครับ ออกมาตามทางน้ำ มีหอย มีหอยเกล็ดเข่าพร้อมครับผม เห็นบ่ครับ หอยมันกินเข่า โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่ก่อนครับผม โอเคครับพี่น้องกะ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับ โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้เขากะใส่เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวตอนประมาณสองสามทุ่มครับ เดี๋ยวกะสิพาพี่น้องมายามพร้อมกันครับผม ว่าสิหมานบ่ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมายามหนูคือเก่าแล้วครับ หลังจากที่ใส่ไว้มื้อวานครับผม ก็ใส่ไว้สานี่เนาะครับผม ก็เถียงนานี่ก็ สระน้ำสระไปนี่เนาะครับผมครับ ให้เข้าโรงเรียนครับ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง อากาศดีครับ น้ำหมอกกระไรครับผม ไปครับไปเบิ่งพร้อมกันครับผม ว่าสิมีตัวบ่ครับ เบิ่งหลังแรกกันครับผม หลังแรกเขาอยู่นี่ครับพี่น้อง หลังแรกบ่ บ่ผ่านครับผมพี่น้อง วันจี ลงมานำร่องน้ำนะครับผม จ้ะไปเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังแรกบ่ถือ เอาบ่วงมาสิบหลังครับพี่น้อง เอามาสิบหลังกะน่าใช้อยู่ประมาณเจ็ดหลังค่ำก่อนครับผม นี่กะ เขาเจ้าเลี้ยงปลาไว้ครับผม ไปเมื่อหลังต่อไปครับ ว่าสิมีตัวบ่ โอ้ เตาถ่านครับผมพี่น้อง เพิ่นก็เผาถ่านไว้ครับ ไหม้ดีครับผม อืม ทางนี้ครับพี่น้อง มีตัวบ่น้อ เห็นแต่หลักครับ หลักก็ยังคือเก่า โอ้ครับพี่น้อง มีฮอยตำครับ ตำดูห่างๆแต่บ่ถือครับผม เห็นบ่ครับ นี่ครับผม นี่ครับมีฮอยตำบ่วงนะครับ ตำบ่วงแต่บ่ถือครับผม เนาะถอดบ่วงก่อนครับผมพี่น้อง ขี้ตมครับ ขี้ดินเต็มบ่วงเลยครับผมพี่น้อง ฮอยขี้ดินครับ มีฮอยตามบ่วงออกไป มือหลังติดติดกันครับผม หลังติดกันถือบ่ครับ หลังนี้ก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย ยังบ่ถือครับผม น่าจะออกหูนี่ครับ แต่ แต่ก็ มาดูว่าไปทางไหนครับ นี่ครับฮอยเปียกๆใหม่ๆเลยครับผม นี่ ฮอยเปียกๆฮอยมันเข้าออกเมื่อคืนครับผมพี่น้อง นี่ครับ ฮอยเปียกๆเลยครับผม ฮอยเข้าไปเมื่อคืน ไม่รู้ว่าออกไปทางไหนครับผม เดี๋ยวไปเบื้องหลังทางในครับผม ทางในนี่ว่าสิมีถือบ่ครับ โอ้มีฮอยตำครับพี่น้อง ฮอยเหยียบบ่วงลงนะครับผม นี่ครับ ตำอยู่ผมก็ถือครับผม เหยียบบ่วง เหยียบบ่วงลงดินครับพี่น้องเห็นวะ นี่ครับ เหยียบบ่วงลงดินเลย เบี้ยวเลยครับผม เหยียบหักเลยครับ ทางในนี่ก็ ยังบ่ถือครับพี่น้อง แต่หนูควยนี่ควยใหญ่เด้อครับผม พี่น้องมึงครับ ไม่ขี่ควยมัน นี่ครับ รูมันแท้เลยครับผม ออกเมื่อคืนนี่แหละครับผม ไม่รู้ว่าออกไปทางใดครับ เป็นแปลนใหม่ๆครับผม เบิ่งทางพี่ครับผม ทางในก็ห้อยแล่นเข้าแล่นออกครับ จนแปลนครับ แตะบ่วงใส่อยู่นี่ก็บ่ผ่านเด้ครับผม บ่แล่นผ่านเลย ยังบ่ถือเลยครับผม ถอดครับ เดี๋ยวจังใส่ใหม่ครับผม หลังนี้ครับ อืม บ่ถือครับผม บ่วงก็ยังคือเก่าครับ ไปเบื้องหลังสุดท้ายกันครับผม หลังสุดท้ายอยู่ข้างล่างนี่ครับ ว่าจะ ถือบ่ครับ หลังสุดท้ายครับ ใส่แล้วน้อใส่น้อบัดนี้ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็บ่ถือพี่น้อง นี่ครับผม ห้อยทางแล่นขึ้นไปข้างบนครับผม แล่นขึ้นแล่นลง หมู่นี้มันบ่ผ่านครับผม ถอดออกครับ นี่ครับห้อยขวยมัน ขวยมันก็ออกมาใหม่ๆครับขุดใหม่ๆอยู่ ไม่รู้ว่ามันออกทางนี้หรือเปล่าครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้ครับผม ห้อย ออกเปียกๆอยู่ครับผม ไม่รู้ว่ามันออกไปทางไหน โอเคครับพี่น้อง โอกาสหน้าจัง พ้อกันใหม่ครับผม เดี๋ยวจะมาแก้แค้นให้พี่น้อง ได้เบิ่งใหม่ครับว่ามันจะได้บ่ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดไว้เพียงแค่นี้ครับผม โอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่ครับผม ว่ามันสิมีตัวบ่ครับ มื้อนี้เฮาก็ฟ้าวครับบ่ได้จักตัวครับผม